ซูมมา ซูมอีก สวยไหมล่ะคะ มันสวยมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข้างหลัง
แพรวีย่าพาเที่ยว
วันนี้นะคะแพรจะพาไปแคมปิ้งที่จังหวัดระยอง นั่นก็คือบ้านเราริมเขื่อนหรือว่าสวนคุณดานั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางก็ง่ายมาก ใช้เวลาจากกรุงเทพประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง วิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ยาวๆเลยค่ะ พอเจอจุดพักรถมอเตอร์เวย์ก็ตรงต่อไปอีกประมาณ 16 โล แล้วแยกซ้ายเข้าบ้านบึง ผ่านจุดจ่ายค่าทางด่วนก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบ ตรงเส้นนี้ 10 ล้อกับจุดยูเทิร์นจะเยอะหน่อย ขับระวังระวังกันด้วยนะคะ แต่เราจะอยู่บนเส้นนี้แค่ 7 โล แล้วเลี้ยวขวาไปทางจันทบุรี ขับไปอีก 17 โล แล้วเบี่ยงขวาขึ้นสะพานไปทางอำเภอแกลง ขับต่อไปอีก 68 โล เลี้ยวซ้ายเข้าถนน 3648 ไปอีก 5 โล เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข 3 ตรงไปนิดหน่อย แล้วเลี้ยวซ้ายอีกรอบเข้าอำเภอเขาชะเมาค่ะ แถวนี้จะมีเซเว่นและร้านค้าเยอะ ถ้าเลยจากตรงนี้ไปจะไม่ค่อยเจอร้านค้าแล้วนะคะ ตรงมาตามทางเรื่อยๆ จะเจอป้ายอ่างเก็บน้ำคลองระโอก เลี้ยวขวาตรงทางแยกเลย จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีป้ายบอกทางไปบ้านเราริมเขื่อนแล้วค่ะ ตรงไปอีกไม่ไกลก็เลี้ยวซ้าย เจอแยกก็เลี้ยวซ้ายอีกที ก็จะถึงทางเข้าแล้ว ตรงช่วงนี้จะเป็นดินลูกรังหน่อย ค่อยๆขับนะคะ ตรงทางเข้าเราจะเจอป้ายบอกทางตรงไปเฟส1เลี้ยวขวาไปเฟส2ให้เราไปเฟส1เพื่อไปลงทะเบียนกางเต็นท์ก่อนค่ะ พอมาถึงก็เข้าไปในร้านค้าเพื่อลงทะเบียนจุดกางเต็นท์ ในร้านค้ามีของกินของใช้เต็มเลย ใครลืมเอาอะไรมา มาซื้อมาเช่าที่นี่ได้เลยค่ะ ณตรงนี้เป็นเฟส1นะคะ ใครที่จะมาพักเฟส1จะต้องจองก่อน ส่วนเฟส2จะรองรับสำหรับผู้ที่ walk in เข้ามา เดี๋ยวแพรจะพาไปดูเฟส2ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมารีวิวเฟส1อย่างละเอียดอีกทีค่ะ เริ่มจากแยกทางเข้า ให้เลี้ยวขวาไปเฟส2ตามป้าย แล้วตรงยาวเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอทางแยก ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงต่อไปจนสุดทางก็จะถึงเองค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำและจุดติดต่อสอบถาม ขวามือจะเป็นลานจอดรถ ตรงไปจะเป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านเราริมเขื่อนเฟส2บรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นตลอดเลย มีความสงบดูเป็นส่วนตัว ฟินมากๆเลยค่ะ กลับมาที่เฟส1กันนะคะ พอเลยป้ายเข้ามา ขวามือจะเป็นลานจอดรถ ส่วนซ้ายมือจะเป็นลานกางเต็นท์โซน A มีตั้งแต่ A1 ถึง A14 โดย A1 จะอยู่ฝั่งทางเข้า ไล่ลงไปตามแนวยาวจนถึงหน้าลานค้า เป็นวิวติดแม่น้ำทั้งหมดค่ะ ตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอห้องน้ำอยู่ทางขวามือ ห้องน้ำที่เป็นสังกะสีเขียว ด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำหญิง ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำชาย มีฝั่งละ4ห้อง ส่วนห้องน้ำด้านหลังที่เป็นสีเทา มีแยกชายหญิงเหมือนกันฝั่งละ4ห้อง สะอาดดีค่ะ ด้านหลังห้องน้ำก็จะเป็นลานจอดรถ พื้นที่กว้างขวางมากเลย กลับมาด้านหน้ากันนะคะ พอเดินตรงเลยห้องน้ำไป จะเจอร้านค้าหรือจุดลงทะเบียนกางเต็นท์อยู่ทางขวามือ และจุดลงเรืออยู่ทางซ้ายมือ สำหรับใครที่จะพายเรือคายักหรือ SUP board จะต้องเสียตังค์ แต่ว่าถ้าเป็นเรือสีน้ำเงินจะเป็นเรือของทางสวนคุณดา อันนี้จะพายฟรีค่ะ พอเดินเลยร้านค้าไปด้านซ้ายเขากำลังทำร้านกาแฟ เร็วๆนี้จะเปิดให้บริการค่ะ เดินต่อไปก็จะเจอชิงช้า เต็นท์เช่า แล้วก็รถบ้าน แยกขวามือจะเป็นห้องน้ำจุดที่2 จะเจอห้องน้ำชายก่อนมี2ห้อง ถัดไปก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน น้ำไหลพอประมาณไม่ได้แรงมาก และก็จะเจอห้องน้ำหญิงมีอยู่3ห้องค่ะ พอเดินเลยห้องน้ำไปก็จะเจอลานกางเต็นท์โซน C มีตั้งแต่ C1 ถึง C15 โดย C1 จะอยู่ตรงกับห้องน้ำเลย แล้วไล่ยาวลงไป เป็นวิวติดแม่น้ำเห็นแนวทิวสวนทั้งหมด เลยโซน C ไปก็จะเป็นโซน D จะ private หน่อย มีแค่ 5 ล็อก คือ D1 ถึง D5 เป็นวิวติดแม่น้ำเหมือนกัน แต่อาจจะไกลห้องน้ำหน่อยค่ะ
ตรงนี้นะคะคือ วิวที่เราจะเอา C3 เป็นวิวนี้ เพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะคะทุกคนร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งนะคะ ถือว่าบรรยากาศร้อนเลยทีเดียว เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:30 นะคะ นี่คือวิวเป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศดีนะคะ วิวข้างหลังก็คือสวยมาก วันนี้นะคะเป็นวัน พฤหัสเนาะ เท่าที่เห็นเนี่ยมีอยู่แค่ 3 เต็นท์ตอนนี้นะคะแพรอยู่หน้าร้านค้าด้านหน้าของร้านค้านะคะก็จะเป็นลานกางเต็นท์ริมน้ำทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะก็จะมีชิงช้าให้เราเล่นด้วยเนาะ มีจุดเช็คอินแล้วมันก็จะมีทางลงเพื่อที่จะไป เล่นเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นยางสีดำๆอะค่ะเดี๋ยวพาไปดู แพรก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่าเนี่ย น่าเล่นมากเดี๋ยวจะไปเล่นตอนนี้6 โมงนะคะแดดก็คือ ตกหมดแล้ว ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนะคะจะเป็นรถบ้าน ถัดจากรถบ้านนะคะก็จะเป็นลานกางเต็นท์โซนซีที่นี่ก็คือเงียบสงบนะคะวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่ แล้วก็เขาก็จะมีเต็นท์ของที่นี่นะคะเป็นเต็นท์วลาดิโล นี่นะคะที่เป็นโดมๆเนี่ยเป็นเต็นท์ของที่นี่ ชอบมากเลยอ่ะมีชิงช้าให้เล่นด้วยนะวิวเป็นวิวน้ำ ก็คือฟินมากเลยค่ะคุณผู้ชม จะบอกว่าเหมือนจะมีหมูกระทะด้วยนะที่เนี่ย
สั่งดู สั่ง
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันนะคะ
สั่งดิ
จะเล่นน้ำป่ะจะได้บอกลุง
เออบอกเลย
ตีก็ไปบอกดิ
เอา
ผมจะรีวิวต่อ
เมื่อกี้ถามว่าจะเล่นน้ำไหมจะได้บอกลง
ท่านผู้ชมอยากรู้ อุณหภูมิใช่ไหม เดี๋ยวจะเสิร์ชให้ว่าอุณหภูมิตอนนี้ เท่าไหร่ เสิร์ชจากแอปสภาพอากาศเนี่ยแหละค่ะไม่รู้ว่า29 องศา แต่บรรยากาศดีนะคะดี บรรยากาศดีเลย ตอนนี้นะคะเราก็ มาพายเรือ คุณลุงใจดีมากให้เราพายฟรีเพื่อไปถ่ายรูป โอ้วิวดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณลุงสงสารเราว่าเรา มาไม่ทันก็เลย ให้เราพายเพื่อมาเก็บรูปหน้าเต็นท์ อันนี้เต็นท์ของเรานะคะสีเทาๆนั่น อันนี้เป็นวิวแนวทิวสนนะคะวิวยอดฮิตของที่นี่นะ ตรงนี้จะเป็นโซน A ตรงนี้จะเป็นโซน C นะคะ แล้วสุดนู่นจะเป็นโซน D ด็อก พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าแล้ว นี่เป็นวิวไกลซูมมาซูมอีกสวยไหมล่ะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะข้างหลัง
เหนื่อยดิถามได้
วิวดีมากๆเลย อันนี้เรือคายักเนาะ350 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือจะนั่งได้2คน ส่วนถ้า stand board หรือว่า SUP board เนี่ย จะคนละ250 บาทต่อชั่วโมง อุ้ยอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้ทุกคน เราจะมาเล่นอันนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเอาเรือไปคืนคุณลุงก่อนนะ คุณผู้ชมคะ คุณลุงให้ชูชีพเรามาฟรีอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่นเจ้าตัวนี้
แทนที่คุณจะเตรียม
เราจะไปเล่นเจ้าตัวนี้กัน เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย
ไปเล่นน้ำกันค่ะ
คะตอนนี้นะคะเป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 27 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาทำอาหารเย็นกินกัน เนื้อสเต็กที่เราหมักไว้นะคะ
อ่า
อันนี้ใช้สันคอหมูนะคะ ปริมาณเท่าไหร่
1 โลจ้า
ปริมาณ1 โลนะคะ ก็คือเราก็จะเอามา บากบากบาก แล้วก็หมักด้วยซอสหมักนะคะ หมักไว้ประมาณ8 ชั่วโมงเนาะ เราก็หมักไว้เมื่อคืนแล้วตอนเช้า คืนนี้เราก็มาทำ ทานคู่กับโคซูจังนะคะนี่ก็ต้องทานนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กินกัน3 อย่างแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะวันนี้
สติง
คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาชมพู่นะคะ ไปฝากเต็นท์ข้างๆเป็นเต็นท์ครอบครัว พ่อแม่ลูกน่ารักมาก หลังจากที่เราเอาชมพู่ไปฝากเขานะคะ ล่าสุดนี่ค่ะ เขาเอาฮอทดอกมาให้เรา น่ากินมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับของแคมปิ้งถูกและดีที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือแทนแทนเก้าอี้ปิกนิกนั่นเอง มันเล็กมากเลยนะคะทุกคน ถือได้ด้วยแล้วก็เบา ราคา 190 บาท ค่าส่ง 40 บาท อันนี้สั่งที่ กลุ่มคนนิยมแคมป์นะคะ วิธีการเปิดอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ ได้แล้ว
พับอ่ะ
ตอนพับเก็บก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอาเขาเข้าหากันนี้ปึ๊บ เป็นยังไง190 บาทบวกค่าส่ง40 บาท สั่งได้ที่เพจคนนิยมแคมป์หรือว่าใน Shopee ก็น่าจะมีนะคะ เหมือนเคยดูอยู่แต่ว่า Shopee เหมือนราคาจะแพงกว่า ก็เลยสั่งที่นี่แทน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่เนาะแต่อันเนี้ย เหมาะสำหรับของแพรเอาไว้ใส่เอาไว้ตั้งเครื่องสำอางเนาะหรือบางทีจะเอาไว้ตั้งถังน้ำแข็งก็ได้ หรือเอาไว้นั่งก็ได้แต่ถ้านั่งมันอาจจะเล็กๆนิดนึงเนาะ สำหรับบรรยากาศตอนนี้นะคะ ไม่มีลมพัดนะ แต่ว่าอากาศเย็น บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นแบบไหน มันเสียงเพลงจะแบบ 26 องศานะคะทุกคน ทุ่ม 49 นาที อากาศเย็น แต่ว่าไม่มีลม เดี๋ยวตอนเช้าเนาะมาดูอีกทีว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง พรุ่งนี้นัดคุณลุงไว้ว่า 6 โมงเช้าจะมาเล่น SUP board เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะว่าคุณลุงบอกว่า ประมาณ 7 โมงเนี้ย แสงจะสวย ถ้าเราเล่น SUP board ตอนเย็นเนี่ย แสงมันจะมาทางอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะย้อนแสงเวลาถ่ายรูปมันจะไม่สวย ต้องไปตอนเช้า แสงจะสวย ไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง จะตื่นทันหรือเปล่า แต่นัดคุณลุงไว้แล้วเราต้องตื่นให้ทัน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6:30 อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 20 องศา ถือว่าหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
ไม่ไปเอาบ้าเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปเล่น SUP board กันนะคะ
20 องศา
เอามือเท้าเรือตรงกลางแล้วคูเข่าขึ้นก่อน เออ ขยับตัวมาข้างหน้า balance จะอยู่ตรงนั้น นั่นแหละฮะ ใช่ balance จะอยู่ตรงนั้น นั้นคล้องขาไว้ ล็อกข้อเท้าไว้ก็ได้ คุณจะบอกวิธีการยืนนะ จับพายขึ้นตั้งตรง ค้ำไปข้างหน้าตรงกลาง อีกมือหนึ่งเท้าพื้นอีกมือหนึ่งจับพายไว้ ครับขึ้นทีละฝั่ง ก้าวขาขึ้นมาก่อนข้างหนึ่งข้างใดข้างหนึ่ง ถ่วงไปทางที่มันจะเอียงอยู่ ยกขาข้างหนึ่งขึ้น ค้ำเลยค้ำพายขึ้นไปเลย ขยับเท้าให้มันเสมอ อย่าใช้ส่วนบนอย่าใช้ส่วนบนเลี้ยงใช้ส่วนขาโอเคครับ หายใจลึก ลองพายสิ ไอ้วิลองพายดู อย่าไปตกใจกับมันอย่าตกใจมัน เออนั่นแหละเนี่ยมันก็เหมือนยืนแบบนี้แหละ แต่โคเคอย่างนี้โอเคเราใช้แค่ขาลูก เราจะล้มย่อเข่าลงเลย อย่าให้น้ำหนักลงไปข้างใดข้างหนึ่งนะลูก พายด้านนั้นแหละจากหลังไปหน้าดิลูกเห็นไหมเห็นเรือมันเลี้ยวไหมคันนี้ เห็นเรือมันเลี้ยวไหม เออ อย่าไปมองหัวเรือมองไปข้างหน้าเหมือนเราขับมอไซค์ เออขับรถยนต์เหมือนกันนะอะ มองไปข้างหน้าน่ะ เหมือนเราอย่าไปมองทางมากไอ้หน้ารถน่ะอย่าไปมองพอมองหน้ารถเสร็จปุ๊บมันจะนั่น แกจะหมุนอย่างนั้นเป็นลูกข่างเลยใช่ไหม <laughs> อย่าตกใจดิอย่าตกใจดิ นี่มันเป็นกีฬาทางน้ำลูกซับ พายไปข้างหน้าหนูโล้ตัวไปข้างหน้านิดนึงสิลูกเออนั่นแหละ โล้ตัวไปข้างหน้านิดนึง เพราะหนูเมื่อกี้เหมือนหนูจะหงายหลังถูกไหม เออนั่นแหละ ไม่ต้องโล้ไปหน้ามากนะเดี๋ยวก็หน้าคว่ำลงไปอีก
เมื่อกี้ไปเล่น SUP board มานะคะทุกคน เล่นง่ายมาก คือจริงๆอ่ะมันจะต้องลงน้ำหนัก ท่อนล่าง เป็นหลัก แล้วก็อย่าไปตกใจ มีสมาธิ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ตกน้ำด้วย เดี๋ยวไปจ่ายตังค์คุณลุงก่อน 250 บาท ตอนนี้เป็นเวลา 7:40 นะคะ แดดขึ้นแล้วนะ แต่ว่ายังสวยอยู่ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ จุดจุดจุดอันนี้แล้วก็ให้มันแบบเด็ดก่อนนะ
คำว่าไอ้นี่คืออะไร
เด็ดก่อนแบบให้มันอันเล็กๆอ่ะ แล้วก็ให้มัน เขาลองจะกินทาโร่ครับผม นี่นะคะ นี่นะคะ กินทาโร่จ้า อย่าบอกนะ ให้หั่นหมดเลยอะ ไม่ไปไหนล่ะคะ อยู่หน้าเต็นท์กิน แตงโมครึ่งซีกนั้นก็คือ เป็นของน้องฮานหมดเรียบร้อยแล้ว
บ้านเราริมเขื่อนหรือสวนคุณดา นับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ให้ความอบอุ่น ร่มรื่น เย็นสบาย ท่ามกลางแม่น้ำและทิวสน สำหรับค่าบริการพื้นที่กางเต็นท์ 150 บาทต่อคนต่อคืน ใครไม่ได้นำเต็นท์มา ที่นี่มีเต็นท์เช่าและรถบ้านให้บริการด้วยค่ะ นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ งดส่งเสียงดังหลัง4 ทุ่ม ลานจอดรถกว้างขวาง มีจุดต่อไฟ มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย มีอ่างล้างจาน มีจุดทิ้งขยะ มีห้องน้ำ2จุดแยกชายหญิง มีร้านค้าร้านอาหารตามสั่ง มีบริการกิจกรรมทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัค พายซับ เล่นแพเปียก ที่สำคัญมีหมูกระทะเดลิเวอรี่ด้วยค่ะ อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศปางอุ๋งใกล้กรุงเทพกันนะคะ